สวัสดีค่ะสำหรับหน่วยที่สามนะคะจะมาเรียนรู้ในเรื่องของระหว่างการเปิดหรือการให้บริการลูกค้าค่ะ ค่ะในเรื่องของหน้าที่ของบาริสต้านะคะอีกหน้าที่สำคัญหนึ่งก็คือในเรื่องของการรักษามาตรฐานการบริการนะคะอีกทั้งคุณภาพของเครื่องดื่มนะคะรวมไปถึงชื่อเสียงของสถานประกอบการหรือร้านกาแฟที่พนักงานหรือบาริสต้าได้ดำเนินการอยู่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะในเรื่องของการรักษาซึ่งตัวมาตรฐานและการบริการนะคะจะเป็นการยืนยันถึงการรักษาในเรื่องของภาพลักษณ์ที่ดีนะคะและการที่ให้ลูกค้ามีการยอมรับในการบริการของเราค่ะ ค่ะต่อไปค่ะอาจารย์เป็นเรื่องของการดำเนินงานนะคะในส่วนของหน้าที่หน้าที่หลักของบาริสต้านะคะ
ค่ะคืออย่างแรกเลยนะคะก็คือทำตามสูตรเครื่องดื่มด้วยความระมัดระวังนะคะเนื่องจากในส่วนของเอ่อเครื่องดื่มเนี่ยค่ะการที่เราจะมีสูตรมาตรฐานได้เนี่ยค่ะเราก็ต้องเอ่อเลือกใช้ในส่วนของเอ่อการผสมเครื่องดื่มนะคะอย่างถูกวิธีรู้ว่าอัตราส่วนมีอะไรบ้างและ
ค่ะ
ต้องใส่ปริมาณเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของหน้าที่สิ่งสำคัญอีกเพื่อเป็นการรักษาในส่วนของตัวมาตรฐานของเครื่องดื่มนะคะการตวงเป็นสิ่งสำคัญค่ะส่วนผสมทุกส่วนนะคะต้องมีการตวงโดยใช้อุปกรณ์นะคะสำหรับการตวงเสมอนะคะการที่เราเทด้วยเรื่องของการคาดการณ์หรือว่าการ สังเกตด้วยสายตาเนี่ยค่ะมันอาจจะไม่มีความเหมาะสมหรือว่าไม่มีความเป็น standard นะคะจะส่งผลทำให้รสชาติเกิดความคลาดเคลื่อนได้นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการตวงส่วนผสมต่างๆนะคะจะต้องมี การใช้อุปกรณ์ทุกครั้งค่ะ
ยกตัวอย่างในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้ในการตวงนะคะอาจารย์ก็คือใช้ในส่วนของแก้วช็อตซึ่งจะบอกสเกลของตัวเลขว่าจะต้องใส่นมจะปริมาณเท่าไหร่ใส่น้ำเชื่อมปริมาณไหนนะคะหรือว่าในส่วนของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
jigger ซึ่งเป็นในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้ในการตวง ในส่วนของเครื่องดื่มด้วยค่ะ อย่างที่สามนะคะควรจัดวางนะคะเครื่องมืออุปกรณ์และส่วนผสมต่างๆนะคะให้พร้อมที่จะผสมเครื่องดื่มให้กับลูกค้าเพราะมันจะได้หยิบจับได้สะดวกในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนข้อที่สี่ล่ะคะอาจารย์
ค่ะในเรื่องของการผสมเครื่องดื่มนะคะอันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวทักษะของบาริสต้าค่ะจะต้องมีความคล่องแคล่วนะคะแล้วก็มีความรวดเร็วเพราะมันจะส่งผลในเรื่องของตัวรสชาติของเครื่องดื่มนะคะอาจจะทำให้เครื่องดื่มนั้นมีความเจือจางลงไปค่ะอันนี้คือจึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะว่าบาริสต้าจะต้องมีการจัดวางในในส่วนของตัวอุปกรณ์เหมือนที่กล่าวไปเมื่อข้างต้นนะคะว่าควรจะมีการจัดให้เป็นระบบระเบียบและมีพื้นที่ที่เหมาะสมนะคะเพราะจะได้หยิบจับได้สะดวกแล้วก็เพื่อเพิ่มความคล่องแคล่วให้ตัวตัวบาริสต้าเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนข้อที่ห้านะคะเครื่องดื่มทุกแก้วควรจะผสมอยู่ในสายตาของลูกค้าค่ะเนื่องจากในส่วนนี้ค่ะกรณีถ้าเป็นในส่วนของ บาร์ที่มีเก้าอี้อยู่หน้าบาร์นะคะในส่วนของบาริสต้าเองต้องผสมเครื่องดื่มนะคะให้ลูกค้าสามารถมองเห็นได้เพราะลูกค้าบางท่านนะคะอาจจะสอบถามบาริสต้าว่าส่วนผสมของ กาแฟแต่ละแก้วเครื่องดื่มแต่ละแก้วมีอะไรบ้างนะคะนี่ก็คือเราสามารถตอบโจทย์ในส่วนของลูกค้าที่มีคำถามกับในส่วนของบาริสต้าได้ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะและกรณีนะคะที่เราจะมีการผสมเครื่องดื่มหรือว่าทำเครื่องดื่มในส่วนของการใช้เครื่องปั่นนะคะกรณีที่เราต้องใช้เครื่องปั่นนะคะเราจะต้องมีการตรวจสอบดูว่าในส่วนของน้ำแข็งเนี่ยค่ะเราจะต้องใช้แค่ปริมาณน้อยนะคะและเดินเครื่องเครื่องปั่นนะคะในระยะเวลาที่สั้นๆเพื่อจะให้น้ำแข็งเนี่ยค่ะไม่ไม่ได้ละลายเร็วเกินไปนะคะเป็นเรื่องของเอ่อการกำหนดเวลาให้เหมาะสมเพราะมันจะส่งผลต่อรสชาติของเครื่องดื่มนะคะ
ค่ะส่วนน้ำแข็งก็สำคัญนะคะอาจารย์เหมือนน้ำแข็งถ้าเราจะใช้น้ำแข็งในการปั่นเราก็ควรจะใช้น้ำแข็งบดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าในส่วนของเครื่องดื่มอย่างอื่นนะคะที่ไม่ปั่นอาจจะใช้น้ำแข็ง ยูนิตก้อนใหญ่ก็ได้ค่ะในส่วนนี้ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะค่ะและต่อไปนะคะอีกหน้าที่หนึ่งที่สำคัญนะคะในในส่วนของการบริการลูกค้าค่ะคือในช่วงของการรับคำสั่งเครื่องดื่มนะคะซึ่งนะคะหน้าที่ของบาริสต้าก่อนที่นะคะจะทำเครื่องดื่มแต่ละแก้วจำเป็นนะคะที่จะต้องมีการอธิบายในเรื่องของเอ่อรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องดื่มแต่ละตัวนะคะว่ามีความเหมาะสมกับลูกค้าอย่างไรนะคะอาจจะเป็นการ request จากลูกค้าเองนะคะหรือลูกค้าอาจจะให้บาริสต้ามีการแนะนำนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะคะบาริสต้าเองจะต้องมีการแนะนำให้ความช่วยเหลือนะคะกับลูกค้ามีการเลือกเครื่องดื่มให้เหมาะสมและตรงตามความต้องการของลูกค้าค่ะเมื่อลูกค้าเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะบาริสต้าก็จะทำการเขียนออเดอร์นะคะหรือว่าเขียนคำสั่งลงไปให้ถูกต้องตามที่ลูกค้า ได้สั่งออเดอร์นะคะหรือมีรายละเอียดอื่นๆที่ลูกค้าสั่ง ออเดอร์นะคะอย่างเช่นความหวานนะคะหรือการเพิ่มช็อตต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่บาริสต้าจะต้องมีการจดรายละเอียดเหล่านี้ลงไปในออเดอร์ให้ถูกต้องนะคะและเมื่อหลังจากนั้นนะคะ ได้ออเดอร์เรียบร้อยไปแล้วนะคะเครื่องดื่มได้ได้ทำเครื่องดื่มเรียบร้อยก็คือส่งตัวเครื่องดื่มให้กับลูกค้านะคะก็คือบริการลูกค้าต่อหน้าหรือว่าหน้าบาร์ได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติตัวของบาริสต้านะคะในที่นี้นะคะก็จะกล่าวถึงในเรื่องของลักษณะของการทำงานของตัวบาริสต้าเองนะคะแน่นอนนะคะสิ่งแรกเลยค่ะอาจารย์ก็คือในเรื่องของเอ่อการตรงต่อเวลานะคะไม่ว่าจะ ทำงานนะคะเราจะต้องมีการตรงต่อเวลาและปฏิบัติตามกฎนะคะของสถานประกอบการนั้นๆอย่างเคร่งครัดนะคะอันนี้เป็นกฎข้อแรกเลยในเรื่องของการทำงานนะคะค่ะ
ค่ะข้อที่สองนะคะก่อนที่จะปฏิบัติงานในส่วนของบาริสต้าเองนะคะก็จะต้องมีการจัดเตรียมนะคะวัตถุดิบต่างๆนะคะให้พร้อมที่จะให้บริการกับลูกค้านะคะส่วนข้อที่สามล่ะคะอาจารย์
ค่ะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการบริการนะคะ แน่นอนค่ะ ลูกค้าทุกคนนะคะ ไม่ต้องการที่จะรอคอยในระยะเวลาที่นานนะคะ เราจะต้องมีการบริการที่รวดเร็วนะคะ คือทันต่อความต้องการของลูกค้านะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ ตัวพนักงานนะคะ จะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะคะ ซื่อสัตย์ในที่นี้คือนะคะ เราก็ต้องบริการอย่างอย่างตรงไปตรงมานะคะ มีข้อมูลส่วนไหนก็คือต้องบอกลูกค้าตามตรงนะคะ ซื่อสัตย์ต่อตัวลูกค้านะคะและกรณีที่มีลูกค้านะคะที่หลากหลายนะคะ มีในส่วนของผู้หญิงนะคะ ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงสตรีนะคะ หรือผู้สูงอายุนะคะ มาสั่งเครื่องดื่มค่ะ พนักงานนะคะ พนักงานบาริสต้าก็ควรที่จะ บริการนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่เป็นสุภาพสตรีหรือว่าผู้สูงอายุก่อนนะคะ ก่อนที่จะบริการลูกค้าที่เป็นสุภาพบุรุษนะคะ อันนี้คือลำดับในเรื่องของลำดับการบริการนะคะและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญค่ะ ในเรื่องของ รูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ในเรื่องของบุคลิกภาพภายนอกเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะคะ เป็นเสน่ห์ของบาริสต้านะคะ คือสีหน้าต้องมีความยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แล้วก็มีความอ่อนน้อม มีความสุภาพนะคะ เอาอกเอาใจลูกค้า เข้าใจลูกค้า อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ค่ะ